ลูกละ
ขอบใจเด้อ
ที่หักแพงเถอะลูก
อันนี้ก็น้องโคน่าเนาะ
เราว่าบ่ค่อยเป็น
ก็ยังบ่มีเท่านี้เนาะก็ยังมีเงินอีกไปพี่น้อง
ก็มีอีกเนาะยังมีอีกอยู่
มีเงินอีก
ยังมีเงินมอบให้อีกเนาะ
ก็ยังมีเงินอีกเนาะ 1,000เนาะ1,000 บาทพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเดือ
จะได้
เดือจากซื้อของเด้
จากที่เฮาซื้อของแล้วเนาะ
เดือจากรถที่เดือชื่อของ
โดย เดือจากที่ว่ารถถีบที่อาหารการกินที่เฮาซื้อมานี่ก็เดืออยู่1,000 บาทเนาะโดยวันนี้ก็ ไปซื้อกับน้องโคน่ากับแม่เพิ่นให้พี่น้องเลยเนาะ
ก็มอบให้เพิ่น เป็นการเฮียนการหยังอันนี้
มีทางใดเฮ้ย
เออให้น้องเลยก็ได้อ่ะ
ให้น้องเลยเนาะ
เออ
น้อง
ให้น้องได้ลูก
น้องรับมาลูก
อันนี้ก็มีเงิน1,000 บาทให้พี่น้องให้มอบหมายให้น้องเนาะก็ไว้เป็นทุนการศึกษาของน้องเพิ่นเนาะต่อไป
ชื่อชุดที่
เรียนเนาะ
โดยชุดนักเรียนนะลูกเลย
นักเรียนเด้เออ
ซื้อเครื่องอุปกรณ์การเรียนเนาะ
โดย นะ จังใดก็ กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขสุขคน หรือว่าสิเป็น FC ฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube พ่อน้องโคหน้าบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยกลับมาพบมาพ้อกับช่อง YouTube พ่อน้องโคหน้าอีกเช่นเก่าเช่นเคยพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้พ่อน้องโคหน้าก็ได้เดินทางมาทางบ้าน หน้ามงไข่พ่อแม่พี่น้องมาพร้อมทีมงานคือเก่าเนาะก็คือมีน้องพลอยน้องวาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีน้องโคหน้ามานำมื้อนี้ การมื้อนี้เนาะทางทีมงานของเราก็มารับหน้าที่เป็นสะพานบุญให้ ทางผู้ใหญ่ใจบุญหรือว่าใจดีพ่อแม่พี่น้องจากฝั่งไทยเนาะ มื้อนี้พอน้องโคหน้าก็ได้ เอารถถีบเนาะแล้วก็มีอาหารการกินให้พี่น้องก็คือหลายอย่างมีทั้งข้าวปุ้นเนาะหรือว่าที่เป็นพวกรับความร้อนเนาะให้พี่น้องก็คือเป็นน้ำแข็งนั่นเองให้พี่น้องเลยเนาะ รับให้ใจเย็นเนาะข้าวปุ้นแล้วก็มีปลาน้ำให้พี่น้องเลย เพราะว่ามื้อนี้เนาะพอน้องโคหน้าก็ได้ซื้อมาฝากทางน้องเพิ่นให้พี่น้องเนาะ ก็คือมาฝากน้องพันธุ์ครอบครัวของเพิ่นเนาะ กับทาง ผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญเนาะก็ได้โอนเงินมาให้พี่น้องเลย มาให้ทางครอบครัวของน้องพันธุ์ให้พี่น้องเลยก็ซื้อรถถีบมาคันหนึ่งเนาะ โดยไปเบิ่งไปส้มพร้อมๆกันเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะกับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาธรรมชาติเนาะ โดยตอนนี้ก็มาเบิ่งของฝากก่อนพ่อพี่น้องเลยพาเตอมีทั้ง ขนมเนาะหรือว่าเป็นข้าวปุ้นเนาะก็มีปลาน้ำพ่อพี่น้องเลยก็มีน้ำเย็นๆมาน้ำพ่อพี่น้องเลยก็มอบ มีทั้งรถถีบเนาะรถถีบคันหนึ่งเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็มามอบให้ทางครอบครัวของน้องพันธุ์หรือว่าน้องจันและลูกชายของเพิ่นเนาะ โดย ตอนนี้ก็ ใช้รถอีแตนมาให้พี่น้องเนาะก็คงเบิ่งก็คงสิแปลกหูแปลกตาอยู่ดอกเนาะ มื้อนี้ก็ทางมันก็อาจสิยากหน่อยนึงเนาะเพราะว่า โดยถ้าบ่ใส่รถไถมาก็ช่วงสิมายากเนาะลำบาก ครั้งแรกว่าสิให้น้องพลอยขี่มาช่วงสิเป็นไปบ่ได้ <laughs> ก็เลยใช้รถอีแตนมาไงพี่น้องเลยเนาะ โดย
สบายดีครับสบายดีล่ะ
สบายดีสาวพันธุ์สบายดี
สบายดี
โดยน้องน้ำน้องจันบ่
โดย
สบายดีลูก โอ้ ตา
เราก็มาฮอดหมองฮอดบอลเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
แม่น น้องอายุจักปีเลยเนาะน้องจันนี่
น้องจัน
8 ปี
โอ้8 ป
อ๋ออยู่แบบนี้เนาะ
ี
โดย
วันนี้ยังไม่ได้เข้าโรงเรียนเนาะ
ยัง
โอ
ก็สีร่มๆในมื้อนี้เนาะ
้ แม่นสีลมๆบรรยากาศก็อยากลมแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปเข้าโรงเรียนสิไปเข้าอยู่บ้านเฮาบ่หรือว่าจังใดไปเข้าอยู่ไส
ว่ากระยังข่าวทั้งบ้านนำไปโตมมันใกล้ไงวะ
โอ
ใกล้หน้าเนาะ
้โดย
ไกลนา
คันคือขี่รถไปนี่ก็ไกลอยู่บ่
เพิ่นมีหมู่อยู่บ่ไป
ไกลเติบ มีกับหมู่แถวหน้าได้เห็นเขาไปหลายคนอยู่
โอ้โดย
เพราะว่าที่แรกเขาก็ต้องไปนั่งเผาเขาก่อนเนาะเพราะว่ายังไม่
ก็ แม่น
ก็ยังแบบยันเพิ่นให้เพิ่นยัง
แล้วก็ ยังบ่อยากปะ
โดย
บ่กล้าเลยเนาะ
ครั้งแรกก็ไปเผาเพิ่นก่อนเนาะ
โดย
เป็นได้มื้อนี้เกี่ยวข้าวบ่มื้อนี้
มันเสาพันเกี่ยวเข่าว่ามันนี่
เกี่ยวเขา
เกี่ยวเข่าก็สิแล้วนะ
เกี่ยวข้าว
โอ้ยังว่าแล้วง่ายหรอก
ยังหลายเนาะ
ยังได้
<laughs> ยังหลายบ่
เกี่ยวดนแล้วบ่เอ่ยเกี่ยวดนแล้วบ่
ยังได้ แต่ล้นเติมแล้วมันบ่มีคนเกี่ยว
โอ
เอากับประท่านเดี๋ยว้นี้นะ
เกี่ยว เกี่ยวจะคน
โดย
มันเหลือเกี่ยว3 คน
โอ้เกี่ยวสามคน
ข่าวก็ก้อยบ่ได้เอาประท่านเลย
<laughs> แม่นแล้ว
มันสุกหลาย
ว่าลงก็ลงไวเนาะข้าวเนาะ
ลงไว้
อยู่หดลงเพิ่นก็ วาบวาบลงคือว่าแหละ
ตั้งแต่เปิดใจมานี่ยังบ่มีผู้บ่าวมาดมเลยบ่
ยังบ่มี
แต่ยังบ่มี
ผู้บ่าวนี่ก็ตั้งบ่มีเนาะผู้บ่าวนี่เนาะ
ไปดีทางใดเด้เนาะ
ดีทั้งหลายเด
แต่คนยังบ่มีผู้ว่าเนาะ
้ มาเปิดใจแต่โลนว่าสิมีคนมาเกี่ยวข้าวซอยก็ยังบ่มีเนาะสาวพัน
ยังบ่มี
ยังบ่มีเพิ่น
ยังบ่ถึกใจเพิ่นมั้ง
โอ้
<laughs> แต่ผู้จบผู้งามอยู่นะ
<laughs> ยังบ่มีคนถูกใจเนาะ
ยังบ่ถึกใจเพิ่นเนาะ
โดย
แต่ยังหาคนเกี่ยวข้าวซอยอยู่บ่
ก็ยังหาซอยอยู่ค่ะถ้าสนใจก็มาซอย
ก็ยังหาคือเก่าเนาะ
โดย
เลย
โดย
หัวใจก็ยังว่างคือเก่าเนาะ
โดย
เพิ่นก็ยังว่างอยู่พ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ยังเกี่ยวข้าวอยู่สามคน
แม่น
ก็พ่อแม่บ่
พ่อแม่กับยายบ่
พอเมื่อมื้อนี้วันศีลพอเมื่อดวง
โอ้โดย
วันพระเนาะเพิ่นจะได้เมื่อร่วมศีลเนาะ
แม่น
โดย
ก็เกี่ยวกันมีไผเนี่ยเกี่ยวข้าว
อยู่กับแม่แม่บ่ได้เมื่อพอเป็นวันพระน้อยเพิ่นบ่ได้เมื่อมัน
แม่
เลย
ตู้อยู่เตียงนี่แหละลงไปเกาะซอยกันเกี่ยวคอยเกี่ยวหยังพอตื้มกันอีกกันน่ะนะ
โดย ผู้นิดผู้น้อยเนาะ
เลย
โดย
คนนี้คนหน่อยซอยกันเนาะ
เพราะว่าเฮามันก็บ่มีคนเนาะ
เลย
ตอนนี้ก็ยังเอาบ่ทัน
เป็นไรน้องจันอยากเข้าโรงเรียนบ่ลูกอยากเข้าบ่ อยากเข้าอยู่
โอ้ยอย่าเข้าอยู่เนาะ
โอ้ พวกอันเสื้อผ้าอุปกรณ์ได้มีบ่ลูกก่อนเขียนพวกปึ้ม ยังบ่มี
อุปกรณ์การเรียนก็ยังบ่ทันมีเลยจักอย่างบ่
โดย
ยังบ่มีสักอย่าง
ยังบ่มีจักอย่างก็เพราะว่ายังบ่เคยเข้าเนาะ
โดย
ก็ยังบ่ได้เข้าจักเทื่อบ่
บักหล่าต้องเข้าโรงเรียนเด้อต่อไปเด้อ
เพราะว่าอายุน้องเพิ่นก็หลาย
แม่น
แบบ
เนี่ยเกี่ยวเข่ากับเข่าเลยเนาะน้อง
เป็นผู้ใหญ่แน่แล้ว
แม่น
เมื่อเกี่ยวเขาก็ว่าจะไปฝากเพิ่นเขา
ก็หลายปีเลย
โดย
เขากับปหนึ่งได้นี่เนาะ
โดย
แม่นน่าสิป .1 พุ่นนะ
น้องก็ใหญ่ 8 ปีเลย
เข้าป.1 เลยเนาะ โดยพี่น้อง เพิ่นก็ยังบ่ทันมีอุปกรณ์การเรียนเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ยังบ่เคยเข้าเรียนจักเทื่อเนาะ
ยังบ่มีเนาะ โดย
น้องเพิ่นก็อยากเข้าอยู่เนาะ
มื้อนี้ก็บ่ยากเนาะถ้าบ่มีเนาะรถที่มีแล้วบ่น้องจัน ยังบ่มีอยากไล่อยู่บ่ โอ้
อยากได้อยู่
อยากได้อยู่ติถ้าลุงเอามาให้สิเอาบ่ <laughs> โอ้เอาติ
ทำได้โดยที่เลยสิไปเฮียนได้บ่ลูก
น้องมักสีหยังน้องจันนี่
มักสีหยังเลยถิ
ยังก็ได้ของพ่อคุณแม่มาให้
โอ้สีหยังก็ได้
สีหยังก็ได้
ได้ขอว่าเพิ่น
ขอแค่เพิ่นเอาให้เนาะ
แต่น้องต้องสัญญาเด้อว่าต้องไปเรียนทุกมื้อเด้อ
ให้เนาะ
โดยเพราะว่าถ้าครูบ่เรียนเฮาก็บ่ไปเนาะ
โดย
เพราะเฮาไปเรียนแล้วน่ะครูสิได้บอกว่าน้องเป็นมื้ออื่นมื้อพักไม่ได้เพิ่นก็บอกเด้อ
โดย
เลย
น้องจันต้อง
คันได้แล้วน้องก็ต้องไปเรียนคุมื้อเด้อ
ฟังความลุงสอนเนาะ
โดย
เพราะว่าอยากให้เป็นคนดีว่าซั่นซะเนาะ
นี่เป็นหนังสือเนาะ
โดย
โดย
โอ้ขาดที่ไอ้เขียนพวกปึ้มพวกหยังก็คือขาดเนาะตอนนี้เนาะ
โดย
เผื่อนักเรียนชุดนักเรียนเนาะ
โดย เสื้อนักเรียนก็ขาด บ่มีว่าซั่นซะเนาะยังบ่เคยเข้าโรงเรียน
โดย
ยังบ่เคยเข้า
ก็ยังบ่ได้ซื้อ
ยังไม่ได้
ยังบ่เคย
คือว่า
เข้าเนาะ
อย่างนะ
โอ
บ่มีหยังเลยเนาะ
กะสิ
้โดย
แล้วเกี่ยวข้าวเนี่ยก็เดินเรื่องให้น้องเพิ่นเรียนได้เนาะเพราะว่าน้องเพิ่นก็ใหญ่
แม่น
แล้วเกี่ยวข้าวนี่ก็สิแลให้น้อง
แล้วเนาะ
ถ้าน้องจันรับปากไปซี่แล้วลุงสิเอารถถีบมาให้
โดย
โดย
ก็มีซื้อรถถีบเนาะทางผู้ใหญ่ใจดีขึ้นเนาะหรือว่าหลวงพี่เฮาแหละก็ได้ซื้อรถถีบมาให้น้องกัน
<laughs> เนาะ โดย เป็นจังไดถ้าได้ดีใจบ่ครับ ดีเนาะโดยลุงสิเอามาให้ก่อนเด้อมื้อนี้เด้อ
โดย
ได้ มามอบหมายเนาะของทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามา เป็นสะพานบุญให้ทั้งผู้ใหญ่ใจบุญหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
โดย
จากทาง
โดย
ประเทศไทยเนาะเพิ่นก็ได้
โดย
โอนเงินมาอุปถัมภ์ของน้องพันธุ์หรือว่าน้องจันเนาะ
โดย
ก็คือมีหลายๆอย่างไปพี่น้องเลยจะมีรถที่คันหนึ่งเนาะจะมีอาหารการกินก็หลายอยู่มื้อนี้เนาะ
โดย โดย
หลายแนวมื้อนี้ก็มามอบให้น้องเพิ่นไว้พี่น้องเลยก็มีน้ำเย็นน้ำ
มีหลายอย่างเนาะ มีน้ำ
เกี่ยวข้าวไม่เมื่อยพอชื่นใจเนาะ
อ่ะน้องอ่ะ ลุงก็สิได้มอบให้เจ้าเลยตัวนี้มักบ่ลูกมักบ่ไปนี่
เป๊ปซี่ ขนมจีนนี่มาปุ่นเนาะ
โอ้มัก
มักเด้ สัมผัสเบิ่งดูเป็นจังได
มักบ่ติ
ถูกใจบ่
มักถึกใจเนาะถึกใจที่สุด สิไปเฮียนดีๆบ่ โอ
ไปเฮียน้เด้อวันนี้เด้อล่ะเด้อ
เมื่อต้องไปเฮียนเด้อ
เออ
ต้องไปเฮียนคู่มือเด้อ
มันจะเป็นแดงเนาะพี่น้องเนาะ
ถ้าว่า ครูบ่ให้ไปคือครูพักเพิ่นก็สิได้บอกเจ้าเนาะก็บ่ได้มามื้อนี้เนาะก็บ่ได้ไปจังซี่นะเนาะ
โดย
ก็คืออันนี้ก็ลุงก็มอบหมายให้ได้เป็นที่เรียบร้อยเนาะให้พี่น้องเนาะ
โดย
ตอนนี้ก็พอน้องโทน่าโดยก็ถึงมือน้องแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็มอบทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ
ก็ได้ถึงมือน้องแล้วเนาะ น้องก็พอใจเนาะลูกเนาะ
โดย เป็นยังไงลูกดีใจบ่
ใจบ่ลูก
โอ้ทำท่าดีใจมั้งโยฮะ เย้
ขอบใจขึ้นนะลูกขอบใจขอบคุณขอบคุณคะแนน
<laughs> ขอขอบคุณขอบคุณไม่เป็นไรลูกอะ
ขอบคุณนะด้วยขอบใจเด้อ
ที่หักแพงแถวลูก
อันนี้ก็น้องโคน่าเนาะ
ยังว่าบ่ค่อยเป็นเนาะ
ก็ยังบ่มีเท่านี้เนาะก็ยังมีเงินอีกไปพี่น้อง
ก็มีอีกเนาะยังมีอีกอยู่
มีเงินอีกก็ยังมีเงินอีกเนาะ
ยังมีเงินมอบให้อีกเนาะ
1,000เนาะ1,000 บาทให้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเดือ
จะได้
เดือจากซื้อของเลย
จากที่เฮาซื้อ ของแล้วเนาะ
เดือจากรถที่เดือซื้อของ
เดือจากที่ว่ารถถีบที่อาหารการกินที่เฮาซื้อมานี่ก็เดืออยู่1,000 บาทเนาะ
โดย
วันนี้ก็ ไปซื้อกับน้องคนหน้ากับแม่เพิ่นให้พี่น้องกันเนาะ
ก็มอบให้เพิ่น เป็นการเฮียนการหยังอันนี้
อยู่ทางใดเอ่ย
ให้น้องเลยก็ได้อ่ะ
ให้น้องเลยเนาะ
มาบอกให้น้องได้ลูกจับ
น้อง โดย
น้องรับมาลูก
อันนี้ก็มีเงิน 1,000 บาทให้พี่น้องให้มอบหมายให้น้องเนาะแต่ว่าเป็นทุนการศึกษาของน้องเพิ่นเนาะ
โอ้ย
ซื้อชุดที่
ต่อไป
เรียนเนาะ
โดยชุดนักเรียนนะลูกเด้อ
นักเรียนเลย
ซื้อเครื่องอุปกรณ์การเรียนเนาะ
โดย นะ จังใดก็
เป็นกำลังใจให้เด้อลูกเด้อ
แม่เป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นให้น้องเรียนเก่งๆเด้อ
เรียนเก่งๆเด้อ
ตั้งใจเรียนเด้อ
ลูกเด้อ โดย
จะได้มีกำลังใจเรียนเนาะ
ตั้งใจเรียน
โดย
พอน้องคนหน้าก็ดีใจนำน้องเนาะก็สิเว้าบ่ออกแล้ว
โดย
ตื้นตันหลายเนาะ
ตื้นตันคือกันเนาะ
ดีใจว่าด่าดีใจแห้งบ่
ดีใจที่
จะได้ไปโรงเรียนแล้วบ้านนี้เนาะ
โดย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 
ก็ได้เงินซื้อสุดพร้อม
มีชื่อสุดนำเนาะน้องเนาะ
โดย
เพิ่นผู้ใดดีใจเฮาผู้ให้ก็ดีใจคือกันเนาะ
แม่น
เนาะ
โอ้ย
ดีใจคือกัน
น้องคนหน้าได้จ้ะเอาไปได้ไหมลูก
คนที่มอบมาต่อไปก็สิเป็นน้องคนหน้าไปพี่น้องเลยเนาะเพราะว่ามามอบพร้อมกันเลยมื้อนี้
ไปน้องคนหน้าไปไว้ลูก
น้องคนหน้าก็มีบ่
ไว้เอาไป
โดยมีคือกันเนาะ
น้องคนหน้าก็มีน้องคนหน้าไหมลูก
เอาไปลูกล่ะ
น้องคนหน้าก็จะได้อัน เงินซื้อนมได้นี่
แน่น้องคนหน้าก็มีพันคือกันเนาะเป็นพัน
น้องคนหน้าก็ได้พัน
เอาไว้ลูกล่ะ
คือกันพี่น้องเลย
หนึ่งเนาะ
นั่นน่ะ ไปเอาเงินน้ำพอไป
น้องคนหน้าก็จะได้เงินเนาะ
เอาดูอ่ะ ไปปีหน้าทางพุ่นดูละปีหน้าปีหน้า
โอ้ยหนามา โอ้ยหนาให้ดวงพี่เบิ้งลูกล่ะ
เอาดูละปะปะปะ
บายดีก่อน
นี่เอาเงิน ทุกยาลูกทุกยา
ไปด้วย
บายด
ทุกยา
ี
ทุกยางามๆลูกทุกยางามๆอันนี้ก็เป็นเงินจากผู้ใหญ่ใจบุญจากหลวงพี่เขาเนาะก็มามอบให้น้องคนหน้า
โดย
1,000 บาทให้พี่น้องเลยเนาะเพราะว่าทางน้องเพิ่นก็เอาไว้ซื้อนม
เอานะแม่ลูก ทูจ้าก่อน
โดยเอาดูเอาดูอ่ะเอาเงินนะนี่
ทูจ้าบายดี
สบายดีลูกสบายดี
สวัสดี
สบายดี
บายดีอ้าว
สบายดี
เพิ่นกะเด็กน้อยเนาะยังบ่จักหยัง
สบาย
โดย
8 นาที
มามาฝากแม่ไว้ลูกล่ะ
น้องเพิ่นก็ดีใจแฮงเนาะน้องเพิ่นก็บ่ค่อยเว้าค่อย
ฝากแม่ไว้เนาะ
น้องก็ดีใจหลายเนาะ
ปากเนาะ
มันว่าค่อยเก่งเว้าเก่งปานใด
จริงเนาะ
เป็นยังไงน้องความรู้สึก
ดีใจบ่ติ
ดีใจบ่ลูก
ดีใจ
โอ้ดีใจเนาะแต่น้องก็ต้องไปเฮียนเด้อถ้าดีใจเด้อ เพราะว่าลุงก็อยากให้น้องเป็นหนังสือเนาะ
โดย
ก็สิได้เป็น คนดีในอนาคตในสังคมต่อไปเนาะ
โดย
โดย นี่
รถถีบกับคันสีแดงเนาะ
แม่นคันสีแดงก็เข้ากับน้องอยู่แล้วแต่สีแดง
น้องอะ
โดย
มักสีนี่ก็ขึ้นกับสีใดก็ได้แค่ซื้อให้ขึ้นมาเนาะ
โดย โดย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 
ง่ายๆก็มีอย่างในของกินนะมีปลาทูเนาะ
กามื้อนี้ก็เฮาก็สิ เด้มี แม่นมีปลาทูให้พี่น้องเอ้ยเนาะ
มี
ข้าวปุ้นนำเนาะ
ขนมจีนกระปุ้นนั่นแหละ
โดย
ปุ้นขนมจีน
มีขนมแม่กะ
โดย
น้ำแข็งเต็มกระติกไปเจ้านี่
จ้าจ้าจ้า
น้ำแข็งก็เต็มกระติกเนาะ
เมื่อยเด้อโอ้ย
โดยสบายดีเด้อยาย สบายดี
สบายดี สบายดี
โดยสบายดีเนาะอันนี้ก็คือทางยายของน้องบุญจันทร์พ่อพี่น้องเลยเนาะน้องจันทร์นั่นเองพ่อพี่น้องเลย
น้อง น้องจ้ะ
เดิน
ขึ้นไปเกี่ยวข้าวเนาะ มื้อนี้กับบรรยากาศก็สิมาหาน้องพันธุ์เพิ่น เป็นจังไรเนาะน้องพันธุ์
ความรู้สึกตอนนี้เป็น
โดย
ก็ดีใจนะลูกนะ
โอ้ โดยดีใจเนาะ
ลูกได้ตัวถีตั้งนานแล้วก็บ่มีเงินซื้อให้
โอ้โดยบ่มีเงินซื้อ
โดย
ก็มาฮอด
แต่ตอนนี้ก็
ตอนนี้เนาะ
น้องเพิ่นก็เป็นจริงแล้วเนาะ
แม่น
เพิ่นก็ได้แล้วเนาะ
เห็นลูกได้ก็ดีใจ
แม่นแม่นอยู่
เพราะว่าลำพังเฮาก็หาเงินซื้อกระต้มขนมลูกก็ยังลำบาก
แม่นอยู่โดย
รถถีบ
ลูกได้แม่ลูกได้ก็ซ้ำแม่ได้เนาะว่าง่ายๆเนาะก็โอเคอยู่
ดีใจนำลูก
โดย
ก็ได้ให้สาวพันธุ์อวยพรให้
แม่นทั้งให้ทั้งน้องพันธุ์เพิ่น โดยอวยพรให้ก็ได้น้องพันธุ์นี่
โดย
ก็นี่ก็อวยพรก็เป็นการให้เพิ่นอยู่สภาพดีดีดีมีแห้งเนาะ
โดย
ให้ภาพแข็งแห้งไปทางใดก็ให้เดินทางปลอดภัย
เจ้า
โดย
ให้หางมีไปมื้อหน้าเนาะ
โดย
โดย
เพิ่นทานเฮามาซำใดก็ขอให้
เพิ่นทานมาหาซำใดก็ให้กลับไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเนาะ
โอเค
นี่ก็น้องก็อวยพรก็บ่เป็นแล้วแต่
ก็บ่เป็นหยังเนาะก็คือกันไปก็ได้
อวยพรให้อยู่ดีไม่แห้งทั้งหนูทุกๆคนแหละทั้งทีมงานก็
เจ้าเจ้าเจ้า
ให้ทำคลิปแล้วก็ให้มันลังให้มีคนดูเยอะเนาะให้คนดูหลาย
แม่ โดยสาธุ
มันพุ่งให้มันไปไกลเนาะ
เจ้า
โอ้ยสาวพันธุ์ก็ดีใจแห้งเนาะ
แม่ดีใจแม่นว่าบ่ออกเลยเว้ยพี่น้องเอ้ยเนาะตื่นตัน
เนาะบ่เคยเคลื่อน
คิดว่าสิมีมื้อนี้เนาะสาวพันธุ์เนาะ
ว่าสิมีมื้อนี้
บ่คิดเนาะ
เกิดมาบ่คิดว่าไฟสิมาซื้อที่ให้เนาะ
โดย
คิดว่าสิมีผู้ใดใจดีกับเฮาเนาะฮักแพงเฮาอยู่เนาะ
ทีมงานไปเอิ้นสาวพันธุ์มาสาวพันธุ์คิดแนวใดเนาะ
ตอนนี้ทีมงานเฮามารู้สึกแนวใด
มาอย่างนี้
รู้สึกที่ใดเนาะจะมาอย่างที่ว่าคนมาเกี่ยวข้าวไว้เนาะ
โดย
ที่ว่าคนมาเกี่ยวข้าวแถวหน้าใกล้นะ
คือว่าฮุบปรุงตุงตุ้ยติ
นึกว่าคนเครื่องมาเกี่ยวข้าวเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ดีใจแต่บ่ยังก็บ่อยากเป็นนะเนาะ
โดย
ใจแห้งเนาะ
ตื้นตันเนาะ
เรื่องตันเฮาก็บ่เคยได้เนาะ
แม่นอยู่
บ่คิดว่าเพิ่นสิซื้อให้เฮานะ
จ้า
เอาก็ได้มอบรถถีบหรือว่าแนวอยู่แนวกินให้
โดย
เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แม่นครับ
ก็ของ
ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะที่อันนั้นก็ฮอดมือน้องเพิ่นแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะทางทีมงานเฮาก็ได้มามอบหมายถึงเพิ่นแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย
โดย
ทางทีมงานเฮาจังได้ล่ำลาน้องบนบ่
โดยสิลำลาเพิ่น
โดยก็คุยกัน
พักเที่ยงเนาะ
นานกันพอสมควรเนาะน้องพันธุ์เนาะ
โดย
ทางทีมงานเฮาก็สิได้ล่ำลาน้องก่อนมื้อนี้เนาะโดยสบายดี
สบายดีสบายดีล่ะสบายดี
สบายดีน้องน้องบุญจันทร์โดยสบายดี
สบายดีลูก
สบายดีลูกสบายดีเพิ่นก็ไปนำให้พี่น้องไอ้เนาะทางน้องเพิ่นโดย
ก็บอกเป็นเลยคือแม่แต่แม่ก็บอกว่าเก่ง คนป่า
โอเคพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่โอ้ลมที่มอบหมาย ให้น้องเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพอน้องคนหน้าก็ดีใจหลายมันเนาะที่มารับหน้าที่เป็นสะพานบุญให้ทาง ผู้ใหญ่ใจบุญพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจากประเทศไทยเนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะที่ไว้เนื้อเชื่อใจทางทีมงานของน้องๆเนาะหมดทุกคนเลยเนาะก็ พอน้องคนหน้าก็ดีอกดีใจหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็อุปถัมภ์ทางพ่อน้องโคหน้าเนาะถ้าบ่มีผู้ใหญ่ใจดี ในวันนี้ก็ทางทีมงานน้องก็สิบ่ได้เกิดขึ้นในวันนี้พ่อแม่พี่น้องอะเนาะก็สิบ่ได้มายืนอยู่จุดนี้เนาะ ก็ขอขอบมุกขอบใจหลายๆเนาะที่ไว้เนื้อเชื่อใจเนาะพ่อน้องโคหน้าก็สิได้ อวยใส่ให้พรเนาะ ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเนาะความเจ็บยาสู่ได้ความไข้ยาสู่มีเด้ออ้ายเด้อเนาะก็คิดหยังก็ขอให้ได้ไอ้นั่นเนาะก็สมดังมโนเที่ยวคิดเด้อเนาะ การหน้าที่การงานก็ขอให้รุ่งเรืองเนาะจะเดินจะเดินขึ้นมือหน้าต่อๆไปเนาะ คลิปพ่อน้องคนหน้าก็จบลงเพียงเท่านี้ก่อนให้พี่น้องเอาไว้คลิปหน้าอีกต่อๆไปเนาะให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี